สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ล่าสุดสัญญาณอันตรายระดับสีแดงได้ดังขึ้นที่แนวราบตะวันออกของยูเครนแล้วครับ ไม่ใช่แค่การเสียเมืองธรรมดา แต่นี่คือการล่มสลายของป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่ง ดอนบาสกำลังสั่นสะเทือน ข่าวล่าสุดยืนยันแล้วว่ารัสเซียทุ่มสรรพกำลังระดับทุบหม้อข้าวถล่มเมืองยุทธศาสตร์สำคัญ จนพังยับเยิน สิ่งที่น่าตกใจไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ในสนามรบครับ แต่คือหายนะทางเศรษฐกิจที่จะตามมา เพราะนี่คือเมืองที่เป็นหัวใจของการผลิตเหล็กกล้าทั้งประเทศ ถ้าเมืองนี้แตก เศรษฐกิจยูเครนอาจจะเป็นอัมพาตทันที และที่สำคัญ โดนัลด์ทรัมป์ที่นั่งอยู่ในทำเนียบขาวตอนนี้กำลังมองเกมนี้ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ดีลหยุดยิงที่ลือกันว่าจะเกิดขึ้น อาจจะถูกฉีกทิ้งเพราะเหตุการณ์นี้ เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นอย่างไร ยุทธการนี้รัสเซียทำได้อย่างไร และชะตากรรมของยูเครนต่อจากนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่กำลังเป็น Talk of the World ในวงการความมั่นคงและเศรษฐกิจโลกครับ ก่อนจะไปถึงฉากการถล่มที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายเดือน ผมต้องพาคุณผู้ฟังย้อนกลับมาดูแผนที่กันก่อนครับ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมเมืองชื่อเรียกยากๆ อย่างคลาสโนอาร์เมนสค์หรือที่ฝั่งยูเครนเขาเรียกว่าโปคลอฟเนี่ยทำไมมันถึงสำคัญขนาดที่ว่าถ้าเมืองนี้ล้มมันเหมือนกับโดมิโนตัวใหญ่ที่สุดถูกผลัก คุณลองจินตนาการนะครับ ถ้ากองทัพคือร่างกายมนุษย์ เมืองโปคลอฟนี้ไม่ใช่แค่แขนหรือขาครับ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่และปอดของยูเครนในภูมิภาคดอนบาส ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ เพราะที่นี่คือชุมทางรถไฟและถนนสายหลัก ที่ใช้ส่งเสบียงกระสุนและกำลังพลไปเลี้ยงเมืองหน้าด่านอื่นๆ อย่างชาซิยาฟ หรือคอนสแตนติโนฟกา ถ้าเส้นเลือดนี้ถูกตัด อวัยวะส่วนอื่นก็เตรียมเนื้อตายได้เลยครับ และที่สำคัญกว่านั้นในมุมเศรษฐกิจแหมเรื่องนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบ ข้อมูลนี้มาจากทางรูเตอร์สได้ระบุว่า พื้นที่แถบนี้คือแหล่งถ่านหินโคก แหล่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครน ถ่านหินชนิดนี้จำเป็นมากสำหรับการผลิตเหล็กกล้า ซึ่งเหล็กกล้าคือสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของยูเครน คิดดูสิครับ ถ้าเหมืองถ่านหินแถบนี้หลุดมือไป โรงงานเหล็กทั่วประเทศอาจจะต้องปิดตัว หรือต้นทุนพุ่งกระฉูดจนแข่งขันไม่ได้ นี่แหละครับ คือ pain point ที่ทำให้ยูเครนยอมเสียเมืองนี้ไม่ได้เด็ดขาด แต่แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สิ่งที่ยูเครนกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นครับ รัสเซียไม่ได้บุก แต่ใช้วิธีการที่นักวิเคราะห์การทหารเรียกว่า Scorched Earth หรือเผาให้ราบ จนกองบัญชาการยูเครนถึงกับช็อก เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันทีละฉากเลยว่า รัสเซียทำสำเร็จได้อย่างไร และสถานการณ์ล่าสุดณวันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ มันเลวร้ายแค่ไหน ต้องบอกว่ารัสเซียไม่ได้บุ่มบามครับ พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ยุทธศาสตร์ที่ใช้ครั้งนี้คือการโอบล้อมแล้วบดขยี้เริ่มต้นจากการเจาะทะลวงที่แนวป้องกันแถบโอเชเรตินีเมื่อหลายเดือนก่อน จนเกิดเป็นรอยรั่วที่เรียกว่า ดอกไม้แห่งโอเชเรตินีที่ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนมาเจาะคอหอยที่หน้าประตูเมืองโปครอฟ และในที่สุดรัสเซียก็งัดของหนักออกมาใช้ครับ รายงานจากสนามรบตรงกันว่า รัสเซียระดมทิ้งระเบิดร่อนนำวิถี หรือ glide bombs ใส่เมืองนี้แบบไม่ยั้ง โอ้โห คุณผู้ฟังครับ ระเบิดพวกนี้ลูกหนึ่งหนักเป็นตัน ตึกคอนกรีตเสริมเหล็กที่ใช้เป็นฐานบัญชาการ โดนเข้าไปลูกเดียวคือหายทั้งตึกครับ นี่คือสาเหตุที่หัวข้อข่าววันนี้บอกว่า ถล่มหนักที่สุด
ข้อมูลล่าสุดที่ผมรวบรวมมา ทั้งฝั่งเครมลินโดยกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ได้ออกมาประกาศความสำเร็จในการยึดเมืองคราสโนอาเมสหรือชื่อเดิมสมัยโซเวียตว่า อยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว มีคลิปวิดีโอทหารรัสเซียปักธงบนซากอาคารกลางเมือง แต่ฟังหูไว้หูนะครับ ทั้งฝั่งยูเครนโดยนายพลเซอร์สกี้ ยังยืนยันว่าเรายังสู้ยิบตา โดยระบุว่ากองทัพยูเครนยังตรึงกำลังอยู่ในโซนเหนือของเมือง และแนวทางรถไฟ เพื่อยื้อเวลาให้ได้มากที่สุด แต่แหล่งข่าววงในจาก Deep State ยอมรับครับว่า สถานการณ์มันวิกฤตขั้นสุดแล้ว การที่รัสเซียรุกคืบเข้ามาได้ลึกขนาดนี้ แปลว่าระบบโลจิสติกของยูเครนในย่านนี้ พังยับไปเรียบร้อยแล้วครับ ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ประธานาธิบดีสหรัฐคือโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งนโยบายของเขาชัดเจนมาตลอดว่า America First และต้องการจบสงครามนี้ให้เร็วที่สุด มีรายงานที่น่าสนใจระบุว่า ทีมงานของทรัมป์โดยเฉพาะทูตพิเศษ ได้มีการเจรจากับปูติน เพื่อหาทางลง แต่การที่รัสเซียเร่งเครื่องยึดเมืองโปรโครอฟส์ในตอนนี้ มันเหมือนเป็นการตบหน้ากลางโต๊ะเจรจาครับ ปูตินกำลังส่งสัญญาณว่า ผมไม่จำเป็นต้องง้อดีลของคุณ ผมกำลังชนะในสนามรบ การยึดเมืองนี้ได้จะทำให้รัสเซียมีแต้มต่อในมือมหาศาลครับ เพราะมันคือประตูสู่การยึดครองแคว้นดอนบัสได้แบบเบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามเป้าหมายแรกของปฏิบัติการพิเศษ แม้งานนี้ทรัมป์เองก็คงนั่งไม่ติดครับ เพราะถ้าปล่อยให้ยูเครนพังภาพไปต่อหน้าต่อตาในยุคของเขา มันจะดูเหมือนสหรัฐอ่อนแอ แต่จะให้ส่งเงินไปช่วยเพิ่ม ก็ขัดใจฐานเสียงตัวเอง กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ ครับ กลับมาที่เรื่องปากท้องกันบ้าง อย่างที่ผมเกริ่นไปเรื่องถ่านหินโคก ตรงนี้สำคัญมากครับ ถ้าเหมืองในย่านโปโครอฟส์หยุดชะงักถาวร ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าผลผลิตเหล็กของยูเครนอาจหายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณพระช่วย รายได้เข้าประเทศหายไปครึ่งหนึ่งของอุตสาหกรรมหลัก นี่คือหายนะทางเศรษฐกิจที่แท้จริงครับ ยูเครนจะต้องนำเข้าถ่านหินราคาแพงทำให้ต้นทุนการผลิตพุ่ง และสุดท้ายสินค้าเหล็กจากยูเครนจะขายไม่ออกในตลาดโลก นี่คือการฆ่าตัดตอนทางเศรษฐกิจที่รัสเซียวางแผนมาอย่างดีครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่ายังไงทองคำก็คือเงินของพระเจ้า เพราะในภาวะสงครามและความไม่แน่นอนแบบนี้ สินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างทองคำและทรัพยากรธรรมชาติ คือตัวตัดสินผู้ชนะตัวจริง เรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นอีกว่า สงครามยุคใหม่ไม่ได้วัดกันแค่ ใครยิงแม่นกว่า แต่วัดกันที่ใครอดทน และตัดท่อน้ำเลี้ยงของอีกฝ่ายได้ก่อนกัน การเสียเมืองโปโครอฟหรือคลาสโนอาเมสครั้งนี้ไม่ใช่แค่จุดจบของเมืองเมืองหนึ่ง แต่มันอาจเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยก็ว่าได้ครับ ทั้งทางยุทธศาสตร์ที่แนวป้องกันดอนบาสของยูเครนถูกเจาะทะลุ ทางเศรษฐกิจที่เส้นเลือดใหญ่ของอุตสาหกรรมเหล็กถูกตัด และทางการเมืองที่โดนัลด์ทรัมป์จะถูกบีบให้ต้องตัดสินใจเด็ดขาดว่า จะเทยูเครนเพื่อให้จบสงครามแลกกับดินแดน หรือจะทุ่มหมดหน้าตักเพื่อกู้สถานการณ์ ซึ่งดูแล้วทางเลือกแรกมีน้ำหนักมากกว่าในยุคของทรัมป์ครับ สรุปสั้นๆให้เห็นภาพนะครับ รัสเซียประสบความสำเร็จในการใช้ยุทธวิธีถล่มนำยึดตามที่เมืองโปโครอฟ จนทำให้ระบบส่งกำลังบำรุงของยูเครนในดอนบาส พังยับเยิน แม้กองทัพยูเครนจะยังสู้ในซากปรักหักพัง แต่ในทางยุทธศาสตร์ถือว่าเสียเปรียบสุดขีด ผลกระทบระลอก สอง คือเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเหล็กของยูเครนกำลังจะขาดวัตถุดิบสำคัญ และระลอก สาม คือแรงกดดันบนโต๊ะเจรจาที่ปูตินกำลังถือไพ่เหนือทรัมป์ทำให้ความหวังที่ยูเครนจะได้ดินแดนคืน ดูริบหรี่ลงไปทุกทีครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่คุณต้องรู้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย โลกหมุนด้วยผลประโยชน์ สงครามจบด้วยการเจรจา แต่คนรับกรรมคือประชาชน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ